ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ไปก็อย่าเว้นเรื่องธุดงค์ เพราะว่าคิดว่าถ้าพูดเรื่องธุดงค์กันมากๆเกรงว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเบื่อ เพราะว่าเรื่องธุดงค์พูดยังไงก็ไม่จบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพูดเรื่องธุดงค์กันไปก็อาจจะมีคนคิดว่าเป็นของไม่จริง ก็มีหลายๆท่านคัดค้าน ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเห็นเทวดาเห็นผีเห็นนรกเป็นของไม่จริง แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทำก็ได้เยอะ แม้แต่เด็กเล็กๆก็ทำก็ได้มาก อันนี้เราก็ไม่เถียงกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า หลักสูตรกรรมฐานในพระพุทธศาสนามีอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งสุขาวิปัสสโก ปฏิบัติแล้วได้ฌานได้สมาบัติแต่ไม่มีความเป็นทิพย์ไม่มีทิพย์จักขุญาณ ไม่สามารถเห็นผีเห็นนรกสวรรค์เห็นสวรรค์ได้ สำหรับท่านพวกนี้ ท่านปฏิบัติไปเท่าไรท่านก็ไม่มีโอกาสเห็นสวรรค์นรก ท่านก็เลยค้านพวกวิชาสามสำหรับพวกวิชาสามนี่มีทิพยญาณได้และระลึกชาติได้ เห็นสวรรค์เห็นนรกได้พวกอภิญญาหกเห็นได้ด้วยไปได้ด้วย ท่านก็เลยค้านเป็นของธรรมดา เพราะว่าการศึกษาของท่านแคบเกินไป แต่ที่ท่านที่นำมาเล่าสู่กันฟังก็เพื่อให้ทราบว่าหลักสูตรในพุทธศาสนา มีทั้งสี่อย่างคือหนึ่งปฏิบัติแล้วไม่เห็นอะไร สองปฏิบัติแล้วเห็นได้และระลึกชาติได้ สามปฏิบัติแล้วเห็นได้และระลึกชาติได้ไปก็ได้ปฏิบัติแล้วไปได้ด้วยเห็นได้ด้วยจะมีความฉลาดมากด้วยมีอยู่สี่อย่าง สำหรับตอนนี้ก็อยากของดเรื่องธุดงค์ ขอเดินทางกลับวัด หลังจากธุดงค์กับหลวงพ่อปานก็ดีและต่อจากนั้นไปหลวงพ่อปานก็ปล่อยเดี่ยวปล่อยไปตามลำพังอีกหลายปี ก็ไปกันตามอัธยาศัยเพราะว่าเคยมาแล้วหลวงพ่อปานแนะนำมาแล้วไปหลายหลายสถานที่ ทีนี้มาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางกลับวัด เมื่อกลับวัดในตอนนั้น ก็มาขอกล่าวเรื่องสำคัญตอนหนึ่งตอนที่หลวงพ่อปานมรณภาพ หลักใหญ่สำคัญคือบูรพาจารย์ผู้มีความสำคัญก็คือหลวงพ่อปาน ทำถึงการมรณะแต่ว่าก่อนที่จะมรณะบรรดาท่านพุทธบริษัท ก่อนหน้านั้นท่านป่วยมาก่อนแล้ว3 ปี คือเวลาผ่านไปแล้วป่วยแล้วก็หายในเวลา3 ปี ขณะที่ป่วยคราวแรกท่านบอกว่าคราวนี้ฉันยังไม่ตาย เขานำไปรักษาที่บ้านหลวงพ่อทานทองวิจัยที่กรุงเทพ ท่านก็บอกว่าเวลานี้ฉันไม่ตายหรอก แล้วก็หายแล้วท่านก็บอกต่อไปว่าบอกหลวงพ่อวัดบันแพน ซึ่งเป็นเพื่อนกัน ว่าอีก3 ปีผมตายแน่ พอถึงกำหนดกลับจากการธุดงค์ไม่นานนัก หลวงพ่อปานก็ป่วย เมื่อป่วยแล้วเขาก็พาไปรักษาที่บ้านหลวงพ่อทานทองวิจัยนำหมอมารักษาที่นั่น ไปอยู่ที่นั่นหลายวันเขาให้ทำทุกอย่างตามที่หมอเห็นชอบ ตอนหลังนี่ไปอยู่บ้านหลวงพ่อทานได้พอสมควรแล้วก็บอกว่าจำเป็นต้องกลับวัด เพราะฉันทำอะไรผิดไว้จะต้องไปบวงสรวงขอขมาโทษเขา ก็เป็นอันว่านำเอาเรือต่อ เรือบรรทุกข้าว มาให้ท่านนอนแล้วนำเรือยนต์ลากมาที่วัด พอมาถึงวัดพอขึ้นวัดเสร็จ อาตมาผู้พูดเองก็ไปบอกหลวงพ่อวัดบ้านแพน บอกว่าเวลานี้หลวงพ่อปานมาถึงที่วัดแล้วครับ หลวงพ่อวัดบ้านแพนก็บอกว่าคราวนี้ต่อลงได้ ถามว่าทำไมล่ะครับ ท่านก็เลยบอกว่าเขาบอกฉันไว้แล้วอีก3 ปีเขาจะตายปีนี้เป็นการครบปีที่3เขาต้องตายแน่ ก็ถามหลวงพ่อวัดบ้านแพนบอกว่า ถามว่าหลวงพ่อปานถ้าตายแล้วไปไหนท่านก็บอกว่าไปใช้ดุสิต เพราะว่าหลวงพ่อปานปรารถนาพุทธภูมิมีบารมีเข้มแข็งมาก หลังจากนั้นหลวงพ่อวัดบ้านแพนท่านก็มา มีคนอื่นก็มีความคิดว่าหลวงพ่อท่านอาจจะฟังอะไรไม่ค่อยได้ยินก็เลยเสกกระดาษม้วนเล็กๆวางไว้ที่ข้างหู ท่านบอกว่าถ้าอย่างนี้จะทำอะไรก็ได้ยินหมด ใครพูดอะไรก็ได้ยินหมด หลวงพ่อปานท่านก็นอนเฉยใครไปใครมาท่านก็พูดด้วย นอนลุกไม่ขึ้นแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ คล้ายๆกับคนไม่เป็นโรค ท่านวันรุ่งขึ้นท่านสั่งให้จัดเครื่องบวงสรวง ท่านบอกว่าฉันจะบวงสรวง เพราะว่าฉันทำอะไรผิดไว้จะต้องบวงสรวง วันรุ่งขึ้นทุกคนก็จัดเครื่องบวงสรวงตามพิธีกรรม ท่านก็บอกว่าเวลา10 โมงเช้าฉันจะบวงสรวง แต่ใครจะคุยอะไรก็ฉันก็คุยซะก่อนนะท่านพูดแต่ตอนเช้า หลังจากบวงสรวงแล้วฉันจะไม่พูดอะไรทั้งหมด จนกว่าฉันจะตาย พอถึงเวลา4 โมงเช้าท่านก็เริ่มบวงสรวง เสียงแจ่มใสมาก เหมือนกับคนไม่ป่วย พอบวงสรวงเสร็จ ท่านก็นอนหลับตา ตอนนี้ไม่คุยกับใครแล้วเงียบกริบ ในเมื่อท่านสั่งไว้ว่าฉันจะไม่คุยกับใครก็ไม่มีใครชวนคุยกับท่าน ก็เป็นการบังเอิญจริงๆมีอาจารย์เกี้ยว ซึ่งเป็นเพื่อนเก่ากัน พอรู้ข่าวว่าหลวงพ่อปานมาหลวงอาจารย์เกี้ยวน่ะสึกไปแล้ว แต่อาจารย์เกี้ยวนี่เห็นจะเป็นแต่นักเทศอย่างเดียวนักเทศเก่งมาก มาถึงเข้าไปใกล้บอกท่านปานท่านปานพุทโธนะพุทโธนะ ถ้าสะบัดหน้านิดหนึ่ง สะบัดหน้านิดหนึ่งแสดงว่าไม่ต้องการคำพูดนั้น คือว่าท่านอยู่ในฌาน แล้วก็ในช่วงนั้นมีพระครูอุดมสมาจารย์วัดน้ำเต้า นั่งสมาธิอยู่ปลายเท้าติดข้างฝานั่งเพียงฝาเข้าสมาธิ ตามหลวงพ่อปาน พวกเราก็ถามกันว่าเวลานี้หลวงพ่อตายแล้วหรือยัง เพราะว่ามีการสงบมากร่างกายไม่ไหวไม่จริงไม่กระดุกกระดิก ก็เป็นว่าพระครูสังก็ลืมตาขึ้นมาบอกว่ายังไม่ตายยังไม่ไปไหน เวลานี้ยังทรงอารมณ์อยู่ในฌานสี่ และจิตกำลังมีความสุข ความเบิกบาน เพราะมีเทวดามีนางฟ้ามีพระพรหมมีพระอริยเจ้าห้อมล้อม จิตใจของท่านเวลานี้ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายและจิตใจส่งไปที่เทวดานางฟ้าพรหมและพระอริยเจ้า ตอนนี้ทางร่างกายไม่มีความรู้สึกเราอย่าคุยกันเลยไม่เกิดประโยชน์ หลังจากนั้นมาตอนเย็นอาตมาเองกับเพื่อน พระอีกสามองค์ด้วยกันก็ไปจับมือ จับชีพจรเวลาใกล้6 โมงถ้าบอก6 โมงท่านจะตาย จับชีพจรชีพจรก็เป็นไปตามปกติเช่นชีพจรมือชีพจรเท้าทั้งสองข้าง เต้นปกติเหมือนกับคนธรรมดาแต่ถ้าว่าเบา แต่ว่าถึงเวลา6 โมงเป้งนาฬิกาตีเป้งเดียว ท่านลืมตาแป๊บแล้วก็หลับตา ชีพจรดับพร้อมกัน แต่ว่าก่อนที่ชีพจรจะดับประมาณ3 นาที ท่านลืมตาขึ้นมาท่านบอกว่าถามว่าใครบอกผมครับ ท่านถามว่าลิงดำใช่ไหมบอกว่าใช่ครับ เวลานั้นก็ยังมีพระมีอาวุโสน้อย บอกเธอจึงบอกพระบอกญาติโยมด้วยนะว่าถ้าว่าหลวงพ่อลาแล้วนะ และท่านก็บอกว่าโบสถ์วัดเสาธงที่หลวงพ่อสร้างไว้ยังไม่เสร็จ ช่วยสร้างให้เสร็จด้วยนะก็เลยกราบเรียนนะบอกว่าผมเป็นพระมีอายุน้อย เขาอาจจะไม่ศรัทธาถ้าเขาขอร้องผมจะช่วยแต่เขาไม่ขอร้องผมไม่ช่วยท่านก็พยักหน้า ถามว่าถ้าเวลานี้หลวงพ่อใกล้จะไปแล้วถ้าพระสงฆ์ต้องการจะสงเคราะห์ จะทำยังไง ท่านบอกว่าถ้าพระสงฆ์ก็ดีญาติโยมก็ดีต้องการสงเคราะห์ให้สวดอิติปิโสก็แล้วกัน เคยบอกกับบรรดาพระทั้งหลายบอกว่าหลวงพ่อปานต้องการอิติปิโส พระก็สวดโยมก็สวดพร้อมกัน เมื่อถึงเวลา6 โมงเป้งพอดีท่านลืมตาแล้วก็หลับ ชีพจรดับทันที พระครูอุดมสมาจารย์ก็ลืมตาบอกว่าหลวงพ่อไปแล้วสวยงามมาก มีขบวนแห่มีรถด้วย เล่าย้อนไปนิดหนึ่ง ก่อนหน้าที่ท่านจะตาย1 วันท่านบอกว่าเวลานี้ฉันมีหนี้อยู่ 4,000 บาท แล้วก็พระเครื่องที่ท่านจะทำแจกเวลานี้ข้างนอกได้หมดแล้ว ฉันเก็บไว้ในหีบเหล็ก ในห้องใน2 ลูก จำนวน 4,000 องค์ ถ้าใครเขายังรับก็ขอให้เขาทำบุญ1 บาทนะองค์ละ1 บาทเป็นเงิน 4,000 บาทพอดีชำระหนี้เขา ก็รับคำว่าจะปฏิบัติตามนั้น ก็เป็นอันว่าพระเครื่องหลวงพ่อปานเวลานี้ถ้ามีที่ไหนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็โปรดทราบว่าถ้าเขามีมากๆอย่าก็จงอย่าเรียกว่าเป็นพระปลอม อาจจะเป็นพระทำขึ้นมารุ่นใหม่รุ่นเก่าแล้วไม่มีเหลือแล้ว ขอยืนยัน ถ้าเขามีก็ไม่มีใครเขาขายกัน พระหลวงพ่อปานเป็นเครื่องสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งคือว่าถ้าจับ แมลงป่องและตะขาบมากัด เอาพระจุ่มน้ำเข้าเอาหลังแปะเข้ากับที่ที่ถูกกัด งูร้ายก็ได้ พอเดี๋ยวเดียวพระจะเริ่มดูดแล้วก็ไม่ยอมหลุด ไม่ต้องอะไรผูกจะไม่ยอมหลุดผูกกับแขนยกแขนยกขาอะไรได้ทั้งหมดพระไม่หลุดแต่พิษหมดจะหลุด แล้วก็ประการในสองถ้าเป็นพระหลวงพ่อปานจริง ให้อาราธนาตามรูป อะไรหนุมานและครุฑก็ตาม ว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังโคเดชะเดชังโคเดเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะเอานี่เถิด เพียงเท่านี้แล้วก็ใส่ในน้ำจะมีเสียงร้องร้องจิ๊ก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  อย่างนี้เป็นพระหลวงพ่อปานแท้ ถ้าทดลองอย่างนี้ไม่มีเสียงตามนี้ไม่ใช่พระหลวงพ่อปาน เพราะว่าเวลานี้ก็มีคนบางท่านเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่วันมานี้ อาตมาไปที่ซอยสายลม มีท่านพลตำรวจโทสมศักดิ์สืบสงวน อดีตแพทย์ใหญ่กรมตำรวจ เป็นประธานมูลนิธิ หลวงพ่อปานพระมหาวีระถาวโร เราบอกว่ามีคนมีพระหลวงพ่อปาน300หรือ400องค์ก็ไม่ทราบ จะให้มาแจกตั้งราคาองค์ละ 3,000 บาท แต่ขอกลับไปครึ่งหนึ่ง อาตมาก็บอกว่าไม่ต้องแล้ว พระหลวงพ่อปานหมดตั้งแต่สมัยอาตมาแจกเองแล้ว พระ 4,000 องค์ไม่ทันเสร็จงานก็หมด และจะมีใครสามารถมากักตุนได้ถึงเวลานี้ทั้งหลายร้อยองค์ก็เชื่อก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะเป็นของจริงก็ได้อารัธนาตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้ามีเสียงร้องได้จริง ก็เป็นพระหลวงพ่อปานจริง ถ้าถูกงูกัดตะขาบกัดแมลงป่องต่อยก็ตาม ชุบน้ำเอาหลังแปะ พอเดี๋ยวเดียวพระจะโดดติดกับเนื้อโดยยกแขนขึ้นมาสลัดก็ไม่หลุดนี่เป็นพระหลวงพ่อปานแท้เป็นเครื่องพิสูจน์พระหลวงพ่อปาน หลังจากนั้นแล้วเขาก็เก็บศพหลวงพ่อปานไว้ที่กุฏิ ตามประเพณียินนิยมเมื่อถึงเวลาเผาศพ ก็มีพระจำนวนมากไปจำนวนมากไปพระไปมากคนไปมาก ข้าวหุง16กระทะนี่ไม่ทันคนกิน คนมากขนาดนั้น ก็รวมความว่าเผาศพหลวงพ่อปานเสร็จขอเล่าลัดๆนะ เมื่อเผาศพเสร็จถือว่าเป็นการเสร็จพิธี เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพแล้ววัดเหงาหงอยมาก เงียบสงัดคนไปคนมาน้อยเต็มที อาตมาเมื่อได้นักธรรมเอกแล้วก็ว่างอยู่1 ปีแต่ว่าถึงเวลาธุดงค์ก็ไปธุดงค์ ในเมื่อหลวงพ่อปานตายแล้วอาตมาก็ไปหาหลวงพ่อจงบ่อยๆก็ถือเป็นครูบาอาจารย์ พ่อจงก็สอนวิชาความรู้ที่ท่านสามารถปฏิบัติได้เอาก็เรื่องปฏิบัติ เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี